สลามอะลัยกุมสวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับมาเจอกับผมอีกครั้งกับ Hasan Video นะครับวันนี้มาเจอที่เดิม <laughs> ที่เดิมแต่ชุดใหม่นะครับวันนี้ใส่แมสนะครับเพราะว่า ผมเพิ่ง ไปเยี่ยมไปเยี่ยมญาตินะครับไปเยี่ยมญาติที่อีกตำบลหนึ่งก็กะว่าจะไปหลายวันแล้วนะครับแต่ แต่ไม่ได้ไม่ได้ไปนะครับเพราะว่า ทำกระต๊อบยังไม่เสร็จนะครับก็ตั้งใจว่าจะทำกระต๊อบให้เสร็จก่อน ก่อนที่จะไปเยี่ยมญาตินะครับเนาะ ก็ตอนตอนนี้ก็ เป็นเดือน รอมฎอนนะครับเป็นเดือนรอมฎอนก็ ไม่สามารถที่จะออกเดินทางไปไหนได้นะครับแล้วก็เป็นเดือนถือศีลอด ของคนมุสลิมทั่วโลกทั่วประเทศไทยของเรานะครับ ก็ ไปก็คือหลัง ระยอนะครับก็หลัง ละหมาด อีดิลฟิตรีนะครับละหมาดหลังจากนั้นก็เราก็การถือศีลอด สามสิบวันของมุสลิมทั่วโลกนะครับ ตอนนี้นะครับก็ วันนี้ก็ได้ไปเยี่ยมนะครับก็เอา ข้าวสารข้าวสารนะครับน้ำตาลทราย กับญาติกับยายของแม่แม่ของพ่อนะครับยายนะครับนะ ก็ คิดนะครับว่าญาติพี่น้องเราเนี่ยเราจะจะไม่เราก็จะไม่ทิ้งนะครับ เราก็จะไม่ทิ้งก็ จะคอยดูแลนะครับถึงเราจะอยู่ห่างไกล ผม ทำงานอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับก็ห่างไกลจากบ้านห่างไกลจากพ่อแม่ห่างไกลจากญาติพี่น้อง ประมาณ หนึ่งพันเก้าสิบ กิโล หรือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลครับเนาะก็นี่นะครับก็คือความคิดถึงของเรานะครับความคิดถึงของเราความเป็นห่วงเป็นใย นะครับ ความเป็นห่วงเป็นใยของเราความคิดถึงความเป็นห่วงเป็นใยแล้วความที่ว่าเราคิด กลัวว่าญาติพี่น้องเราจะเป็นยังไงกลัวพ่อแม่เราจะเป็นยังไงแต่ การที่เราเป็นห่วงเนี่ยจะทำให้เราเกิดเกิดการวิกฤตนะครับผมก็เลย ไม่อยากจะคิดอะไรมากนะครับตั้งใจทำงาน ตั้งใจงานถ้าถ้าเกิดพ่อแม่ของเราญาติพี่น้องของเราเป็นอะไรปุ๊บเขาก็จะโทรมาบอก นะครับส่วน พี่ชายของพ่อเสียชีวิตวันก่อนผมก็ไม่ได้ทำการลงมานี่นะครับก็คือคนที่ไปทำงานอยู่ อยู่ห่างไกลจากที่บ้านเนี่ยนี่แหละผลเสียมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ คือหนึ่งเรากลับบ้านไม่ทัน เรากลับบ้านไม่ทันสอง เราต้องนั่งเครื่องบิน นะครับเท่านั้นที่จะกลับบ้าน แล้วก็งานงานของเราเนี่ยต้องลาล่วงหน้านะครับนะบางที่ลาล่วงหน้า นะครับก็ มันหลายเหตุการณ์หลายปัจจัยนะครับคนทำงานในเมืองนะครับคนทำงานในเมืองเนี่ยหลายปัจ หลายปัจจัยมากที่จะ อ่า ที่จะสะดวกสบายพี่น้องอย่าคิดว่าคนทำงานในเมืองจะสะดวกสบายนะครับ ต้องหาเช้ากินค่ำหนึ่งต้อง หาเงินต้องจ่ายค่าที่พัก จ่ายค่าอาหาร ทุกสิ่ง ที่ปะถะนะครับ คนทำงานในเมืองอ่ะก็ ผมอยากจะบอกว่า มัน มีความสุข มีความสุขกับการอยู่ ในเมือง นะครับมีความสุขกับการอยู่ในเมืองมีความสุขกับการที่เราจะได้เที่ยว นะครับเที่ยวตลาดนัดเที่ยวผับเที่ยวบาร์ มีความสุขกับเพื่อนฝูง มีความสุขกับคนที่เรารัก แต่ความสุขที่แท้จริงคือคนที่อยู่ที่บ้าน ความสุขของเราที่แท้จริงคือคนที่อยู่ที่บ้านคือพ่อแม่ของเราญาติพี่น้องของเราที่เราได้พบปะพูดคุยนั่นคือความสุขที่แท้จริงการอยู่ที่บ้าน การอยู่ที่สวนการอยู่ที่ไร่ น่าจะเหมาไปหลายบาทอยู่ <laughs> โอเคนะครับถ้าให้เขามีความสุขนะครับถ้าทำให้แกมีความสุขนะครับก็ ทำเลยครับ ผมขออนุญาตถอดแมสนะครับใส่เอาแมสลงนะครับก็ถ้า ทำให้แกมีความสุขนะครับให้พ่อแม่เรามีความสุข ทรัพย์สินเงินทองที่เราหาได้มานะครับทรัพย์สินเงินทองที่เราหาได้มาเนี่ย นะครับก็ จ่ายครับจ่ายจ่ายเลยครับเพราะว่าเพราะว่าเงินทองที่เราหาได้มา เราก็ต้องจ่ายนะครับอยู่ที่เราจะจ่ายในในในไปในทางไหนเนาะก็เหมือนที่เราหาได้มาปุ๊บเราจ่ายหนี้ ซื้อนู่นซื้อนี่นะครับ แต่เหมือนพ่อแม่เราเราก็ให้ตังค์ให้ตังค์ท่านแกก็ท่านก็เอาไปจ่ายครับไปซื้อกับข้าวซื้อของ ให้แกมีความสุขวันนี้ก็ไปซื้อพัดลมให้อีกนะครับตัวหนึ่งก็หกร้อยกว่าบาท นะครับก็ซื้อของที่เราให้ อ่า พระคุณ มารดา นะครับ บิดามารดาของเราเนี่ย ก็ถือว่าชาตินี้เราคงจ่ายหนี้บุญคุณท่านไม่หมดหรอกครับ สำหรับพ่อแม่ของเรา สิ่งไหนที่เราหาได้สิ่งไหนที่เราทำให้ท่านมีความสุขได้นะครับ ก็จะ ให้นะครับ ถึงจะให้ ไม่เต็มร้อยแต่ก็จะให้ตลอด ตลอดที่ชีวิตเราจะหาไม่นะครับเนาะก็นี่นะครับคนที่มีพ่อแม่นะครับก็อย่าละทิ้งบิดามารดาของเรา ให้คิดว่าเราแต่ก่อน ตอนสมัยเด็กๆท่านเลี้ยงเรา ดูแลเรามา จนเติบโต เติบใหญ่มาถึงทุกวันนี้ก็เพราะท่าน นะครับ ท่านไปซื้อเมื่อกี้แกไปซื้อนะครับมาไปซื้อเมื่อกี้ก็น่าจะ สี่ห้าร้อยแล้วนะครับเมื่อเช้าก็ไปซื้อพัดลม ซื้อไม้พัดให้หลานซื้อพัดลมก็หมดก็น่าจะพันกว่านะครับเนาะ ก็เอาไปให้ เยี่ยมญาตินะครับ วันนี้ก็ไปเยี่ยมญาตินะครับ อาจจะไปหลายวันแล้วก็พอดีติดทำสนาม <laughs> นะที่เขาเรียกว่าสนามชายคลองนะเนาะสนามชายคลอง นะครับ ก็วันนี้ นี่นะครับ มานั่งก็ จะทำการอัดวิดีโอที่สวนหรือที่ไหนก็ได้ที่ผมไปนะครับนะก็วันนี้ได้ทำการ ถ่ายภาพก็ไปที่บ้านบ้านญาติเนาะก็ไปบ้านญาติไป ถ่ายภาพนะครับเก็บภาพเอาไว้เป็นที่ระลึก ไว้ให้หลานดูไว้ให้ญาติพี่น้องดูว่าคนนี้อ๋อคนนี้ใช่พี่น้องของเรา นะครับไปไปที่ไหนนะครับให้ถ่ายรูปเอาไว้นะครับ คนที่จะไปเยี่ยมญาตินะให้ถ่ายรูปเอาไว้ นะครับว่านี่แหละคือพี่น้องเรา นะครับพี่น้องอ่าเชื้อชาติอ่าใน ญาติตระกูลของพ่อแม่หรือ ของ ปู่ย่าตายายของเรานะครับนะต้นกำเนิด นะครับก็ญาติพี่น้องเราอย่าทิ้งนะครับ เราอย่าทิ้งนะครับ อย่าทำตัวเหมือนเราไม่รู้จักกันนะครับญาติพี่น้องเนี่ยเนาะ ก็สามารถคนที่มีโอกาสมีเวลาก็ ไปเยี่ยมญาติได้นะครับ ก็นี่แหละครับเป็นวิดีโอ ของผมนะครับที่ผมทำการอัดไม่ว่าจะอยู่ทุ่งเคียนไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนผมก็จะอัดวิดีโอเอาไว้ เอาไว้ดูนะครับเอาไว้ดูแล้วเอา ไว้เป็น แรงบันดาลใจให้กับผมนะครับนะ เหมือนบ่อตกปลาผมก็ได้ทำการอัดวิดีโอเอาไว้นะครับเป็นแรงแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นนะครับนะเห็นไหมผมขุดบ่อปลา <laughs> น้องก็เลยไปไปรื้อบ่อปลาเก่าของเขาก็ทำการเลี้ยงปลาดุกด้วยเหมือนกันนะครับ มันอยู่ที่ว่าคนที่คิดเริ่มคนแรกนะครับคนที่คิดเริ่มคนแรกที่จะตั้งใจที่จะทำนะครับแล้วคนที่สองก็ตามมาคนที่สามก็จะตามมานะครับอย่างเหมือนผมที่เสนอการเกษตรนะครับ เสนอการเกษตรแล้วก็มี อันนี้ผมขอตัวก่อนครับค่อยพบกันใหม่กับ คลิปหน้าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัสสลามครับ